พร้อมด้วยนางน้องนุ่นน้องเล่นตลกเป็นวิเชียร เนี่ยครับ คู่นี้ไปจะได้กันนะครับไปจะอยู่ด้วยกันทะเลาะกันอยู่เรื่อยนะครับนี่
ตอนนี้รักกันแล้ว ต่อจากภาคสองหนูน้องได้เสีย ตอนนี้ก็เป็นผัวเมียรักมา
รักจริงๆเหรอเนี่ย
ต่อจากเมื่อคืนตอนนี้ก็เป็นผัวเมียกันแล้ว
อายเขา
ต่อจากภาคสอง หนูน้องได้เสีย ตอนนี้เป็นผัวเมีย รักมากจะไม่ เปลี่ยนใจ ไกล จาก
พูดจริงนะ
เพราะพี่รักเจ้ามากเชื่อไหม
น้องกลัวคืนคง คราวนี้คงเข็ด มาจากพี่
เอาไม
เอ็นปลาชยา กลัวตกเป็นข่าวน้องคงหมดค่า กลัวเสียราคา เงื่อนไข
ตั้งแต่เกิดมา แฟนก็ยังไม่มี
จริงเหรอ
จนมาเจอเธอนี้น้องนุ่น
โอ้โห
ได้อยู่เป็นคู่ แม่คุณ จะไม่หนีน้องนุ่นไปไหน เรื่องเจ้าชู้นะน้อง พี่เลิกแล้วนะ ไอเรื่องเจ้าชู้นะน้อง
เหรอ
ผัวเลิกแล้วนะ
จริงเหรอ
จะมีก็เพียงปะละปะไล
เลิกได้2 ชั่วโมงแล้ว
เลิกแล้ว ไม่มีแล้ว
นี่อยู่กันแล้วนี่ขออย่างเดียวเลยนะห้ามเจ้าชู้นะ
พี่เคยเจ้าชู้ด้วยเหรอถ้าพี่รักใครนะพี่รักคนเดียวแล้วรักจริงด้วย
นิสัยเก่า นิสัยเก่าอะเลิกได้แล้วนะตอนนี้มีเมียแล้ว
รู้แล้วพี่นะรักเจ้าคนเดียวนี่ตั้งแต่ที่อยู่ที่นี่มานะพี่มีความสุขแล้วต้องขอบคุณเจ้าที่ให้ที่พักอาศัย แล้วก็รักพี่พี่นะไม่อยากไปไหนเลยอยากจะอยู่ที่นี่
เอาเฮ้ย
เอาเฮ้ย
สุริยะ
ตาย
เฮ้ย องค์หญิงจะหนีเหรอเนี่ย ตามสบาย
เสร็จพ่อ
ครับ
เสร็จพี่
สุริยะ
เพคะ
นี่เจ้าทำอะไร นี่มันไอ้กษัตริย์เทพทัต องค์หญิงทำอะไร
ขอบคุณครับสำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลครับมอบ
เสร็จพ่อเพคะ
นี่มันไอ้กษัตริย์เทพทัตศัตรูของพ่อ
ให้
พระเทเย็นก่อนเพคะ
นี่เจ้าศัตรู เข้ามาอยู่ภายในแผ่นดินของเราเลยอย่างนั้นเหรอ
เอาเลยครับวันได้เลย
เสร็จพี่เพคะ
มึงจะไปไหนเดี๋ยวนี้จะให้กูรับรางวัลก่อนดิ
เสร็จพ่อเพคะพระเทเย็นก่อน
ครับ
มีอะไรค่อยพูดค่อยจากันนะเพคะ
พอจะเย็นอยู่ได้ยังไงกันนี่เจ้าศัตรูมาไว้ในแผ่นดินของเราเพราะฉะนั้นแล้ว ถอยทางพ่อไปพอจะจับตัวมัน
เดี๋ยว ท่านจำเราได้ด้วยเหรอ
ไอ้กษัตริย์เทพท่าน ทำไมกูจะจำไม่ได้ มึงหลอกให้กูไปลองฝีมือจนกูก็ต้องอับอายขายนะ
ใช่
นี่ยังต้องพ่ายแพ้กองทัพอีกครั้งนี้ มึงเข้า มึงจะไปไหนนักหนาวะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ว่า
ให้มันรับก่อนแล้วมันก็ตายนะ
เดี๋ยว
ไอ้นี่นี่รับเล้าหรือ
เดี๋ยวนะเอาเนี่ยกูเอาเนี่ยมึงฆ่ากูเลยกูยอม <laughs> กูได้ไปนอน เดี๋ยว กูเจอมึงก็ดีแล้ว มึงทำให้กูบ้านแตกสลายขาดไม่มีแผ่นดินจะอาศัย วันนี้กูจะเอาชีวิตของมึงทุกคนในมือกูเอง
มึงเก่งถึงขนาดจะเอาชีวิตกูทุกคนเลยอย่างนั้นเหรอวะ
จะลองดูไหมล่ะ
ได้เลยฆ่ามันฆ่ามันเสร็จที่ตามฆ่าไปเลย
เข้ามาจับกูเลย โอ้ย เฮ้ย หนีก่อนแล้ว
ส่งกลับมาเนี่ย
เย้